สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีธนูนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่า คลิปนี้แอดจะเล่าเกี่ยวกับเรื่องของการพยากรณ์ดาวประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้ชาวลัคนาและราศีธนูได้ฟังกันนะคะ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยแอดจะเล่าเกี่ยวกับเรื่องของฉากหลังก่อน ไม่ว่าจะเป็นดาวเสาร์ดาวราหูหรือว่าดาวพฤหัสเนี่ยเขาจะอยู่ประจำที่นะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะอยู่นิ่งๆ การนิ่งของดาวพวกนี้ส่งผลให้เราเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างพฤหัสบดีเนี่ยในช่วงระยะเวลาเนี้ยเขาเป็น เขาเข้าไปอยู่ในเรือนปัตตานี เขาเป็นเจ้าเรือนตัวตนเจ้าเรือนพันธุของเจ้าชะตานะคะ เมื่อ เข้าไปอยู่ในภพเรือนปัตตานี ดาวพฤหัสจะเป็นทั้งประเป็นทั้งอุจาวิราชนะคะ แล้วก็เป็นดาวที่เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับครอบครัว การที่เขาโคจรไปอยู่ในเรือนปัตตานี ซึ่งเป็นเรือนของคู่ครองและหุ้นส่วนตลอดทั้งเดือน และยาวๆไปจนถึงสิ้นปีเนี่ย ก็ยังไปอยู่ในตำแหน่งที่อย่างที่แอดบอกคือประแล้วอ่อนแรง อ่อนแรงแล้วเป็นอุจาวิราชค่อยมีพลังขึ้นมา เพราะฉะนั้นมันจะวนเวียนอยู่ในเรื่องของคู่ครองและก็หุ้นส่วน วนเวียนอยู่ในเรื่องของความเหนื่อยใจในความสัมพันธ์ต่างๆ ต้องใช้สติและ ความเขาเรียกว่าใจเย็นในการจัดการแก้ไขเพื่อที่จะทำให้ตัวเองมีอำนาจต่อรอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์กับบุคคลอื่นในช่วงระยะเวลานี้แล้วมันถึงจะดีขึ้นนะคะ ใน ในขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องเงินเงินทองทองเสาเป็นเจ้าเรือนการเงิน มันผูกติดอยู่กับการเข้าสังคมการเดินทาง นะคะ เพราะว่ามันถอยหลัง ถอยหลังกลับมาอยู่ในเรือนสหัชชะ แล้วมีลักษณะของการพักยาวๆไปจนถึงกลางเดือนพฤศจิกายนนะคะ แล้วดาวเสาร์เนี่ยค่อนข้างเครียด มาจับมือกับดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชา มันก็จะเป็นฟีลที่ว่าช่วงระยะเวลาเนี้ยการดิวงานการติดต่อสื่อสารที่ช่วงตอนที่พระเสาร์ยังไม่เข้ามาเนี่ยมันค่อนข้างเก่งแล้วก็ connection ดี มันเป็นเรื่องของการทำอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จตอนเสาร์เข้ามามันถูกดึงรั้งนะคะ มันอาจจะยึกยักเหนื่อยหรือเครียดกว่าจะได้เงิน คือ คือต้องบอกว่าการที่ราหูเป็นเกษตรในเรือนเนี้ย ในเรือนสหัชชะเนี่ย ต้องบอกว่ายิ่งลุยยิ่งพูดยิ่งเดินทางยิ่งได้เงิน พอพระพระเสาร์ถอยหลังเข้ามามันอาจจะช้าลง มันต้องพยายามมากกว่าเดิมจึงได้เงิน อันนี้คือภาพใหญ่ ภาพใหญ่ แล้วทีนี้เรามาตามดาวก่อนดาวเดิน ดาวเดินตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กันยายนนะคะ พระพุธเนี่ยเข้าสู่ภพเรือนการงาน ตำแหน่งของพระพุธเนี่ยในตำแหน่งที่หนึ่งที่ขยับในวันที่สิบเอ็ดเนี่ย เขาเข้าไปแล้วเขาได้เป็นเกษตรและมหาอุดคือมันพุ่งแรงมาก นะคะ มันเป็นที่สุดของความปังแล้วล่ะ เพราะว่าย้ายเข้าสู่เรือนการงาน พุธเป็นเจ้าเรือนปัตตนิและพุธเป็นเจ้าเรือนการงาน การงานเป็นเกษตร เพราะนั้นต้องถือว่าอะไร มันเป็นช่วงจังหวะที่เจ้าชะตาคุมทั้งเรื่องการงาน คุมทั้งเรื่องของคู่ครองของหุ้นส่วนของคนที่มีสัมพันธภาพทาง อ่า เรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรักทั้งหมดคือคุมได้ จากที่เหมือนกับอ่อนแรง จากดาวพฤหัสไปลงในเรือนนี้ ช่วงเนี้ยคุมได้และทรงพลัง มีอำนาจในการต่อรอง เพราะมันเป็นทั้งเกษตรเป็นเจ้าของบ้าน เป็นทั้งอุด เขาเรียกว่าพลังสูงสุด ภาษาชาวบ้านก็คือชาวลัคนาราศีธนูคุณจะปังมากในเรื่องของการงาน ในจังหวะตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กันยายนเป็นต้นไป คุณจะเจรจาธุรกิจกับใคร คุณจะนำเสนอผลงานอะไร คุณจะมี connection ขนาดไหน ความสำเร็จของคุณในช่วงระยะเวลานี้แทบจะไม่มีใครปฏิเสธคุณได้เลย เหมือนคุณเป็น ซี อี โอ นั่งทำงานอยู่ในห้องทำงานของตัวเอง ปรับปรุงมันจนหรู แล้วมันก็มีพลัง มีอำนาจเต็มร้อย เพราะฉะนั้นการงานของคุณมันเด่น มันสบายแบบฉุดไม่อยู่ เป็นโปรเจกต์ที่แบบเออมันเข้ามือ เป็นโอกาสที่เข้ามาแบบสำเร็จเกินคาด คุณจะไปเจรจาธุรกิจ จะนำเสนอผลงาน จะแบบมันจะเฉียบคมชนิดที่ว่าใครๆก็ปฏิเสธคุณยาก และความสำเร็จนี้มันจะมาจากอะไรทั้งคู่ครองทั้งหุ้นส่วนทั้งเพื่อนร่วมงานคนที่เข้ามามีส่วนในชีวิตของคุณ คือต้องเรียกว่าเป็นช่วงระยะเวลาทองคำ ของเรื่องการงานอย่างที่สุด มันเป็นจุดรุ่งโรจน์ถึงขีดสุด มันเป็นจุดได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งและหุ้นส่วนให้คุณนะคะ มันเป็นลักษณะของการสำเร็จนะคะ แต่ว่าต้องระวังในเรื่องของการงานที่ช่วงระยะเวลาเนี้ยมันล้นมือ เพราะว่าดาวกัมมะเป็นเกษตรไม่พอเป็นมหาอุดด้วยนะคะ มันก็ยิ่งส่งเสริมให้เจ้าตาในจังหวะนี้นะคะ เป็นคนมุ่งมั่นลุยทำอะไรทำจริงมั่นใจในตัวเองไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อยใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ต่างๆในช่วงระยะเวลานี้เต็มที่จังหวะชีวิตในช่วงนี้จึงเป็นจังหวะชีวิตที่มองเห็นได้ว่าชาวลัคนาราศีธนูมีโอกาสประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี บางคนทำธุรกิจบางคนเป็นนายตัวเองบางคนเป็นลูกน้องคนอื่นแต่ก็พบว่า มีการเกรงอกเกรงใจเจ้าชะตาเหนือกว่าลูกน้องคนอื่น มีคนให้ความเคารพนับถือทำอะไรก็ราบรื่นแทบจะไม่มีอุปสรรค และถ้ามีจากดาวอื่นๆคุณก็จะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคนั้นจนเหมือนกับมันสบายขึ้นนะคะ อ่า ใน ในช่วงที่พระพุธเดินเข้าตรงนี้ แต่มันจะมีเรื่องเซ็งนะ ในระหว่างที่พุธก็ทำคะแนนทำคะแนนบวกบวกบวกไป พระอังคารของคุณย้ายเข้าสู่ภพเรือน อ่า ลาภะมีลักษณะเป็นประ เป็นเจ้าเรือนปุตตะ เป็นเจ้าเรือนวีนาศ ไปอยู่ในลาภะนะคะ เพราะนั้นพุธก็ทำงานไป แต่อังคารนะคะ เป็นเจ้าเรือนโครงการใหม่ เป็นเจ้าเรือนเรื่องลับเรื่องเบื้องหลัง เป็นเจ้าเรือนวินาศ ย้ายเข้าสู่โชคลาภ และมาแบบไม่มีแรงนะคะ แสดงว่ามันมีโชคเข้ามา แต่อย่าไปคาดหวังมันถูกแบ่ง มีอะไรบางอย่างที่คุณกำลังอยากได้จากโปรเจกต์ใหม่ แต่มันไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ไม่ได้แปลว่าไอ้โชคลาภตรงการงานตรงนี้ของคุณถูกแบ่งครึ่งนะ ตรงนี้มันหมายถึงโครงการใหม่ โปรเจกต์ใหม่ หรือสื่อสิ่งที่คุณประคับประคอง หรือสิ่งที่คุณทำเป็นเรื่องลับๆ ไม่ค่อยได้ผล ได้ก็ได้ครึ่งเดียว เพราะฉะนั้นเป็นไงคะ การงานมันมั่นคงแข็งแกร่งนี่นะคะ แต่อย่าเพิ่งทุ่มเทกับโครงการใหม่นะคะ มันอาจจะได้ผลตอบแทนที่ไม่คุ้มค่าเหนื่อยนะ มันเหมือนประมาณว่ามีคนเอาเงินมาให้ถึงบ้านเลยอะ เป็นคนใหม่ๆที่เพิ่งคบกันปรากฏว่าพอมันกลับไปแบงค์นั้นเป็นแบงค์ปลอม หรือเป็นเงินเขมรมาเป็นลังเลยอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ระวังแล้วก็อาจจะมีรายจ่ายที่เกี่ยวกับเพื่อนฝูงสังคมในระยะเวลานี้ที่เยอะไปหน่อยต้องจัดแจงจัดระเบียบจัดการให้เรียบร้อย หลังจากนั้นนะคะ วันที่ สิบสาม พระเกศยกเข้าสู่ราศีพฤษภ กุมคู่กับมฤตยูเลยจ้านะคะ อยู่ในเรือนอรินะคะ คนทำงานบริการอาจจะต้องขยับขยาย ปรับปรุงกิจกรรมกิจการอะไรในช่วงระยะเวลานี้หน่อยนะคะ แล้วก็ลักษณะของมฤตยูกับพระเกศพระกุมร่วมกันในเรือนอริ อริเป็นเรือนแห่ง แห่งเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ มันอาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองหรือคนรอบตัวนะคะ ต้องระวัง แต่ว่าในลักษณะของดาวพระเกศที่อยู่ในภพเรือนอริเนี่ยต้องบอกว่า แม้จะมีศัตรูเยอะ มีคนพยายามที่จะสร้างปัญหาให้เจ้าชะตา แต่ลักษณะที่เกตมาอยู่ในเรือนนี้แสดงว่าศัตรูมิสามารถทำอันตรายเจ้าชะตาได้ และเจ้าชะตาจะเป็นคนที่แข่งขันเก่งบุกเบิกเก่ง สู้มุ่งมั่นยังไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อยนะ ชีวิตคือการต่อสู้ศัตรูคือยาชูกำลัง เพราะฉะนั้นลักษณะของเกตที่เข้ามาในภพเรือนนี้ต่อความหนักแน่นให้มฤตยูไม่แปรปรวน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณพยายามเผชิญหน้าจัดการกับอุปสรรคศัตรูด้วยสติปัญญาและความอ่าละมุน เขา เขาเรียกว่าความรอบคอบอะ ผลสุดท้ายอุปสรรคหรือแม้แต่ศัตรูที่คุณเผชิญจะบุกเบิกเปิดเส้นทางใหม่ เป็นเส้นทางสู่ความสำเร็จที่ก้าวหน้าและยิ่งใหญ่ให้กับเจ้าชะตา ช่วงระยะเวลานี้ระวังในเรื่องของชู้สาวคาโรกีนะคะ หรือว่าเรื่องที่มันซับซ้อนในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะ อ่า แล้วก็นอกจากนี้เนี่ย หลังจากวันที่ สิบสาม นะคะ เอ่อ ก็จะมีเรื่องของพระศุกร์ พระศุกร์ขยับในวันที่ สิบหก พระศุกร์เนี่ยขยับจากเรือนนี้ จากเป็นราชาโชคในเรือนมรณะมาอยู่ในเรือนสุภะในลักษณะที่เป็นคู่สมผลกับเจ้าเรือนสิงห์นะ ศุกร์เป็นเจ้าเรือนอาริ ศุกร์เป็นเจ้าเรือนลาภะนะคะ วันที่ สิบหก เนี่ย ดาวที่มันมีลักษณะแบบเนี้ยเข้ามาอยู่ในเรือนสุภะ ศุกร์เป็นเจ้าเรือนลาภะและเป็นเจ้าเรือนอาริเข้ามาอยู่ในเรือนสะ ในเรือนสุภะ แปลว่ามีโอกาสพลิกวิกฤตให้เป็นเงินทองชื่อเสียงความสำเร็จได้ เพราะว่าสุภะแปลว่าความเจริญก้าวหน้านะคะ ความรุ่งเรืองหรือการต่างประเทศนะ เพราะฉะนั้นมันเป็นจังหวะที่ช่วงระยะเวลานี้ถ้าเกิดว่าคุณทำงานซุ่มก่อนหน้านี้พระศุกร์ตกเรือนมรณะทำงานเงียบๆอยู่ ช่วงจังหวะเนี้ยงานต่างๆที่คุณซุ่มซ้อมทำจัดเรียงนะคะ ทำตั้งอกตั้งใจมา มันจะกลายเป็นผลงานชิ้นโบแดงซึ่งนำมาซึ่งชื่อเสียงและความสำเร็จ หรือถ้าช่วงจังหวะนี้ จังหวะก่อนหน้าที่ดาวพระศุกร์ตกเรือนมรณะคุณซุ่มซ้อม อ่านหนังสือเตรียมสอบไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศระยะเวลานี้ความสำเร็จสองความสำเร็จคุณก็มา คุณจัดการปัญหาจากจัดการอุปสรรค แล้วจังหวะนี้ก็ได้สิ่งที่คุณต้องการ เพราะว่ามันเป็นดาวที่นำซึ่งชื่อเสียงความสำเร็จโชคลาภเข้ามา บางคนเนี่ยถึงบอกมีเรื่องของการเดินทางไกล เพราะอาจจะมีโชคจากแดนไกลนะคะ ได้ไปทำงานไกล หรือบางคนมีเรื่องของการจัดการเคลียร์หนี้สินเก่าๆให้หมด คือดาวลักษณะนี้คือเข้ามาเพื่อแก้ปัญหาและนำมาซึ่งความสำเร็จครั้งใหญ่ และมีเกณฑ์ของการเดินทางไกลและได้โชคลาภความสำเร็จรวมถึงชื่อเสียงด้วย วันที่ สิบเจ็ด นะคะ พระอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีกันนะ ย้ายจากเกษตรมาแล้วนะคะ เข้ามาสู่ราศีกัน ซึ่งมีตำแหน่งเป็นคู่วิชาการและเข้าไปจับคู่กับพระพุธที่เป็นเกษตรและอุดตรงนั้นเป็นคู่วิชาการกับมหาอุด ก็ต้องบอกเลยว่าพระอาทิตย์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนสู่พระเป็นความสำเร็จเป็นความยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาเนี่ยประสบความสำเร็จในลักษณะของการที่อาทิตย์กับพุธมาเจอกันได้พลังงานเต็มร้อยรออยู่ เหมือนกับว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม ผู้ใหญ่เจ้านายหน่วยงาน ผู้มีอำนาจต่างๆจะมองเห็นผลงานจะมองเห็นสิ่งที่คุณแก้ไขปัญหา เพราะค่อนพุธค่อนข้างมีพลัง เขาเห็นแววละ เขารู้แล้วว่าคุณทำอะไรได้ เขารู้แล้วว่าคุณเก่งด้านไหน เขารู้แล้วว่าเขาจะมอบโปรเจกต์สำคัญอะไรให้คุณทำ ซึ่งแน่นอนมันจะนำไปสู่ความสำเร็จและชื่อเสียงครั้งใหญ่ เป็นช่วงที่ผู้ใหญ่จะเมตตาเอ็นดูให้การสนับสนุนในเรื่องการงานเป็นพิเศษการทำงานต้องใช้ความรู้ความสามารถ จึงโดดเด่นขึ้นต้องเรียกว่าทุกประการ เวลาที่ดาวสู่พระนะคะ เข้าสู่ภพเรือนการงานเนี่ย เจ้าชะตาบางคนเนี่ยมันจะมีเรื่องของการประสบธุรกิจ อ่ะ ประสบความสำเร็จในธุรกิจต่างประเทศ หรือบางคนทำงานอยู่ต่างประเทศ แล้วก็จะมีการร่วมลงทุนกับชาวต่างชาติ หรือเกิดความรุ่งเรืองในหน้าที่การงานแบบงานออนไลน์ งานที่ต้องประสานงานที่ต้องใช้ภาษาต่างประเทศทั้งหลาย ที่ไม่ใช่ใช้ภาษาไทย คุณจะใช้ภาษาอะไรก็ได้ มันเหมือนกับมีจังหวะที่มีผู้ใหญ่มีเจ้านายให้ความส่งเสริม เพราะเขาเห็นแววคุณ เขาให้ความช่วยเหลือในทางธุรกิจ มันเป็นจังหวะที่คุณจะได้เกียรติยศได้ชื่อเสียง มีผลงานเป็นที่นิยมชมชอบ เพราะอะไร เพราะมันไปกุมร่วมกับมหาอุดชื่อเสียงจะดีจะเด่นจะโด่งจะดังมียศสูงและมีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โต ตัวเจ้าชะตาเองก็มีโอกาสที่มักจะสร้างสรรค์ผลงานชิ้นใหญ่เป็นนายห้างเป็นผู้จัดการคือมันได้รับการขยับปรับเลื่อนตำแหน่ง ทำให้เจ้าชะตาเป็นพวกที่มีโอกาสเติบโตในสายงานของตัวเองนะคะ และช่วงระยะเวลานี้มันจะสะสมการพบปะ connection ระหว่างคุณกับผู้ใหญ่ที่เขามีอำนาจในสายงานต่างๆ มีอิทธิพลหรือไปเจอไอดอลต่างๆ ที่ ที่คุณอยากจะเจออยากจะ อ่า พบเขาอะ เออ แล้วเขาก็เป็นแบบเหมือนแรงบันดาลใจของคุณน่ะ แล้วก็ส่งผลให้คุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จคือดำเนินรอยตามเขานะคะ ตัวเจ้าชะตาเนี่ยต้องบอกเลยว่าลักษณะของดาวพระอาทิตย์ที่เข้ามาเจอกับดาวพุธในครั้งนี้ โอ้โห ทำให้คุณราบรื่นคล่องแคล่วนะคะ พบปะกับใครก็มักจะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนการช่วยเหลือในเรื่องหน้าที่การงาน พบปะกับใครก็เป็นที่นิยมชมชอบของคนทั่วไปด้วยลักษณะด้วยออร่าด้วยอะไรต่างๆของคุณใน ในช่วงเนี้ยมันรุ่งเรืองนะคะ แน่นอนนะมีการขยับตำแหน่งขยับยศขยับหน้าที่ได้รับโปรเจกต์หรือได้รับการช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา ถามว่ามีด้านเสียไหมสำหรับคนที่แบบมีมีลักษณะของพระอาทิตย์ที่ตอนเกิดมาเป็นประเป็นนิดเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระวังช่วงระยะเวลานี้ว่า เอ่อ เจ้าชะตากับคุณพ่อคุณแม่มีเกณฑ์ที่จะต้องแยกย้ายกันทำงานหรือไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ อืม มัน มัน มันมีลักษณะของสุภกรรมะ คือคุณพ่อคุณแม่อาจจะเดินทางไกลไปทำงานไกล หรือการทำงานที่มันพลัดพรากจากกัน หรือว่าถ้าดาวมีลักษณะอย่างนี้ตั้งแต่พื้นดวงเกิดเลย แล้วดาวพุธของคุณตำแหน่งไม่ดี แล้วดาวเขาเรียกว่าอะไร พุธของคุณเป็นกาลีละกัน ตั้งแต่เกิดอะนะคะ ก็มีเกณฑ์ของการพลัดพรากจากพ่อแม่ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน เออ ประมาณอย่างนี้นะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ก็เหลือ อ่ะ เมื่อกี้ต้องบอกพระอาทิตย์นะ ไม่ใช่พระพุธ ดาวพระพุธเนี่ยจะขยับนะคะ พุธจะขยับ จากตรงนี้มาตรงนี้ในวันที่ ยี่สิบแปด พุธเข้าเรือนนี้สำหรับลัคนาราศีธนูเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นทั้งอุจจาภิมุขและเป็นทั้งอุดมนาระเกณฑ์นะคะ พุธเป็นเจ้าเรือนปัตตนิ แล้วก็เป็นเจ้าเรือนการงานเข้าสู่ภพเรือนลาภะในแบบมีพลังรองลงมาจากมหาอุดยังมีพลังอยู่ แปลว่าปิดเดือนได้สวย เป็นอุดมเกณฑ์คือราบรื่นนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำมาเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งนะคะ ยาวลงมาจนถึงวันที่สามสิบอะ แสดงว่ามันเกิดบทสรุปที่สวยงามสำหรับชาวลัคนาราศีธนูที่คุณลุยมาทั้งหมดนะคะ ดาวสุดท้ายเนี่ยมันมาตกลงที่เรือนโชคลาภความสำเร็จ พร้อมตำแหน่งอุดมเกณฑ์และยังมีพลังของอุจจาภิมุขประมาณว่าคุณเปิดพัดลมเบอร์ห้า อุจจาภิมุขก็เบอร์สี่นะ ก็จะกลายเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเป็นเงินทองเป็น connection เป็นผลกำไร เป็นเส้นทางไปสู่ทิศทางที่ดีเพื่อที่จะได้รับผลตอบแทนจากการทำงานหนักของคุณ เรียกว่าปิดท้ายเดือนสวยงามนะคะ เพื่อนฝูงสังคมยอมรับหุ้นส่วนนำผลกำไรมาแบ่งปันได้ขยับปรับเปลี่ยนตำแหน่งหรือได้รับโปรเจกต์ที่สวยงามอ่ะ มีผู้ใหญ่ผลักดันนะคะ ก็เรียกว่าปิดจบได้ค่อนข้างดีสำหรับเดือนนี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนู ทีนี้เราไปแยกย่อยสรุปให้ฟังกันนะคะ แต่ในรายละเอียดก็คือการตามดาวนี่แหละนะคะ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าการเรียนสำหรับชาวลัคนาราศีธนูในเดือนนี้กราฟเรียนจะพุ่งกระโจนทะยานตั้งแต่ครึ่งเดือนแรกเลยนะคะ เพราะว่าค่อนข้างมุ่งมั่นและเกิดความมั่นคง พอวันที่สิบเอ็ดเนี่ยดาวพุธเนี่ยสถิตในเรือนสู่ภะก็ต้องเรียกว่าน่าจะมีจังหวะที่ครูบาอาจารย์นะให้คะแนนหรือว่าได้รับคะแนนอ่าเป็นผลงานจากผลของการเรียนในลักษณะที่มีชื่อเสียงมีผลงานได้รับความเมตตาเอ็นดูจากผู้ใหญ่นะคะ หลังวันที่สิบเอ็ดเนี่ยพระพุธย้ายเข้าสู่เรือนการงานเป็นเกษตรเป็นอุดแสดงว่าความรู้ที่คุณเรียนมาจะไม่ได้อยู่แค่ตำราแต่มันเหมือนเจ้าชะตาเนี่ยคุดคิดค้นโปรเจกต์ทำอะไรบางอย่างสำเร็จจนกระทั่งแบบว่าถ้าใกล้จะเรียนจบจะมีคนมารอแย่งตัวไปทำงาน เรียกว่าเป็นจังหวะสมองเฉียบคมนำความรู้ต่างๆไปต่อยอดจะไปทำรายงานทำวิจัยเสนอผลงานทำวิทยานิพนธ์ทำอะไรต่างๆคือดีเยี่ยมต้องเรียกว่าทุกคนทึ่งนะคะ คือดาวทุกดวงสอดรับกับเรื่องของการเรียนของชาวลัคนาราศีธนูหมด เพราะนั้นคนที่ฟังแล้วไม่ได้เป็นนักเรียนนักศึกษา อยากไปทำคอร์ส อยากไปทำเรียนคอร์ส หรือไปเรียนเสริมเรียนรู้อะไรไปเลยนะคะ เป็นช่วงจังหวะของแบบการเรียนมันดีเยี่ยมมากๆ แล้วทำออกมาเรียนออกมาแล้วมันสามารถนำไปใช้ประโยชน์และประสบความสำเร็จได้ ในเรื่องการเงินและโชคลาภเดือนนี้คือเหนื่อยแต่โชคเข้า และมันเป็นลักษณะของตลอดทั้งเดือนนะคะ เหนื่อยก็คือดาวเสาร์เขาเป็นเจ้าเรือนการเงินโดยตรงเขาถอยหลัง แต่ดาวอื่นๆหลักๆที่มันขยับเนี่ยมันส่งเสริมการเงินแบบสุดๆ ทำให้แอดมองว่าจังหวะเนี้ยของชาวลัคนาและราศีธนูรายได้หลักมาจากการสื่อสารการเดินทางการติดต่อเจรจา connection การพูดต่างๆเนี่ยนะคะ แต่ว่ามันเครียดและเหนื่อยมากๆ สำหรับโชคลาภเนี่ยมันเข้าตั้งแต่หนึ่งถึงสิบหกแล้ว ดาวศุกร์เจ้าเรือนโชคลาภอยู่ในภพเรือนมรณะได้ตำแหน่งราชาโชคเป็นเกณฑ์ที่คุณจะได้โชคจากสิ่งที่ไม่คาดฝัน เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีไหม มีโอกาส แต่ว่ามันมีเกณฑ์ของการได้เงินจากเสน่หา หรือได้เงินมรดก หรือได้เงินประกัน หรือคนใช้หนี้เก่าที่คุณลืมไปแล้ว อ่า การเงินหรือปันผลต่างๆที่คุณลืมไปแล้ว กดเพื่อนมายืมเงินไปลงทุนอะไรต่างๆ ลืมไปแล้วได้กลับมา เรียกว่าไม่คาดฝัน แต่ในขณะหรือเงินเก็บอะเก็บจนลืม คุณเคยเห็นคนเก็บเงินเก่งไหม พี่สาวแอดอะเก็บในซองจดหมายนั่นนู่นเนี่ย ลืมไปแล้ว โอ้โห เหมือนก็ได้เงินใหม่ หรือเงินในแบบที่ซักผ้าเห็นปะล่ะ เออ เงินที่แบบกระเป๋าที่ซักผ้าอะไรประมาณอย่างนี้ คือเงินที่ลืมไปแล้วนะคะ ในขณะเดียวกันช่วงระยะเวลานี้ก็มีเกณฑ์ของการจ่ายหนี้จัดหนี้ที่ถือเป็นทุกขลาภเบาๆอยู่นิดๆเหมือนกันนะ ทีนี้ประมาณ สิบสอง กันยาดาวพระอังคารเนี่ย เป็นเจ้าเรือนปุตตะ พระอังคารเนี่ยย้ายเข้าสู่เรือนโชคลาภนะคะ เป็นประ เพราะฉะนั้นตั้งแต่ สิบสอง กันยา คือเจ้าชะตาต้องระวังคนที่จะเอาเรื่องดีๆนู่นนี่มาให้แนะนำสิ่งนั้นสิ่งนี้ แล้วระวังคนเหล่านี้จะมาทวงบุญคุณทีหลังนะคะ อ่า เราก็ระมัดระวังไว้ แล้วก็จังหวะนี้มันมีโอกาสทำเงินกับโปรเจกต์ใหม่ๆในช่วงครึ่งเดือนหลังคือมันไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายเท่าไหร่นะคะ เจ้าชะตาจำเป็นจะต้องอย่าเพิ่งทุ่มเงินลงทุนเยอะไป หรือจังหวะนี้มีเกณฑ์ของบุตรหลานบริวารใช้เงิน อาใช้เงินจำเป็นต้องใช้เงินนะคะ แล้วก็พอวันที่ ยี่สิบแปด ทุกสิ่งทุกอย่างขยับดีขึ้นกราฟขึ้นอีกแล้ว ดีขึ้นผลกำไรต่างๆเข้า เขาเรียกว่าการเงินดีหลังวันที่ ยี่สิบแปด จากนั้นนะคะในเรื่องของการงาน การงานของเจ้าชะตาช่วง สิบ วันแรกอยากให้วางแผนนะคะ เพราะว่าดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนแห่งความสำเร็จและดาวพระพุธเจ้าเรือนการงานเนี่ยต่างก็อยู่ในภพเรือนสุภะในช่วงแรกๆนะคะ พระพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนทั้งปัตตานิเป็นทั้งเรือนการงานนะคะ ก็มีลักษณะของการเป็น เขาเรียกว่าเป็นมหาอุดแล้วก็เป็นเกษตร เพราะนั้นถือว่าเป็นช่วงระยะเวลาของการคิดโปรเจกต์ทำโปรเจกต์ทำการงานในในแบบว่าเต็มที่อะนะคะ เป็นเกษตรเป็นอุดน่ะนะคะ มันเต็มที่การจะไปวางกลยุทธ์การเข้าหาผู้ใหญ่การรับการสนับสนุนต่างๆในช่วงระยะเวลาเนี้ย คือมันเด่นตั้งแต่ต้นเดือน เพราะพุธเนี่ยเป็นราชาโชค เป็นมหาจักร แล้วพอขยับวันที่สิบเอ็ด เป็นเกษตร เป็นมหาอุด ขยับอีกในลาภะเป็นอุจจาภิมุข คือมันดีหมดสำหรับชาวลัคนาราศีธนู แล้วพุธเป็นทั้งปัตตานีผู้ร่วมงานหุ้นส่วน พุธเป็นทั้งการงาน เพราะนั้นต้องถือว่าการงานของคุณเดินคือฉลุยนะคะ เพราะฉะนั้นการงานค่อนข้างดี ชื่อเสียงของบริษัทก็ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการ เป็นหัวหน้างาน การเจรจาธุรกิจ การเปิดดีลใหญ่สำเร็จ โปรเจกต์ติดขัดเดินหน้าดีนะคะ ชื่อเสียงบริษัทโด่งดังนะ ถ้าคุณเป็นลูกน้อง ช่วงเวลาแจ้งเกิดทำอะไรสำเร็จไปหมด ไอเดียกระฉูดเจ้านายรักเพื่อนหนุน เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีแต่คนเห็นด้วยนะคะ พอวันที่สิบเจ็ดเนี่ย ดาวอาทิตย์ย้ายตามเข้ามาอีกก็ตอกย้ำความสำเร็จว่า โอ้ทุกเรื่องเนี่ย มัน มันทำให้เจ้าตาสดชื่นน่ะนะคะ จากความเหน็ดเหนื่อยต่างๆนานาที่ผ่านมาก็จะทำให้คุณรู้สึกประสบความสำเร็จนะ หลังวันที่สิบเจ็ด ทีนี้นะคะ ในเรื่องของความรัก คนโสดเดือนนี้มีเกณฑ์เจอคนโปรไฟล์ดีเข้ามาโดยเฉพาะหลังวันที่สิบเอ็ดกันยายนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างทรงพลังคนที่เข้ามาก็มีแนวโน้มสูงมากที่จะเจอคนในลักษณะสมาร์ท ฉลาด โปรไฟล์ดี ตำแหน่งดี พูดจาดี มีการงานมั่นคง อาจจะเป็นหัวหน้าคุณนะคะ หรือเป็นลูกค้าคนสำคัญ หรือเป็นคู่ค้า หรือเป็นคนที่ติดต่อเจรจากันนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงาน เอาเป็นว่า อืม สำหรับชาวธนูนะ ค่อนข้างที่จะเหมาะสมนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะ แต่ว่าเขามีความเป็นประหน่อยนะ ปุตตะลาภะคือมีความเป็นประ คือแบบ คือทุกสิ่งทุกอย่างดีอ่ะ อ่า แต่ว่าอาจจะผ่านการแต่งงานมาแล้ว หรือว่ามีอะไรบางอย่างที่คนอื่นมานินทาว่าไม่เหมาะไม่สมกัน แต่จริงๆแล้วคือสมาร์ทฉลาดโปรไฟล์ดี คือค่อนข้างดีแล้วก็คุณภาพคับแก้วนะคะ ก็อย่าไปสนใจอะไรคำติฉินทาอะไร ถ้าเกิดดีก็คุยกันเลยนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะ เดือนนี้ความสัมพันธ์จะอยู่ในโหมดยอม <laughs> ฉันยอมเจ็บปวดนะคะ อืม คือมันมีดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณน่ะไปอ่อนข้ออยู่ในเรือนปัตตานีนะคะ คุณค่อนข้างรู้สึกตามใจแฟน ยอม ยอมคู่ครองคนรักของคุณหรือตามใจเขาเป็นพิเศษ ส่วนตัวเขาเองนั้นก็เก่งกล้าสามารถในช่วงระยะเวลานี้มาก แข็งแกร่งในเรื่องการงาน บางทีเขาอาจจะทุ่มเทในเรื่องการงานนู่นนี่นั่น แต่สรุปสุดท้ายแล้วก็มันไม่ได้มีปัญหาอะไรด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าคู่ครองคนรักค่อนข้างขยัน แล้วก็ทุ่มเทให้กับอนาคตในเรื่องของชีวิตคู่ ส่วนเรื่องของบุตรหลานบริวารก็ต้องบอกว่าบุตรหลานบริวารเนี่ย คือ หนึ่งถึงสิบสอง เนี่ยดี แต่ช่วงระยะเวลาประมาณสักวันที่ สิบสอง เนี่ย พระอังคารยกเข้าสู่ราศีตุลเนี่ย เขาก็อาจจะมีเรื่องของ อ่า ความสุขความสนุกหรือความภาคภูมิใจได้รางวีรางวัลอะไรมาแต่ระวังว่าเขาจะเอาแต่ใจหรือว่าเขาจะเจ็บไข้ได้ป่วยหลังวันที่ สิบสอง นะคะ คือเขาเก่งแหละในเรื่องของการเรียนอะไรแบบนี้ แต่ว่าระวังเขาเจ็บไข้ได้ป่วยหรือดื้อรั้นดันทุลังอะไรไปตามไปสาวัยรุ่นนะนะ สำหรับคนรอข่าวดีเรื่องบุตรหลานบริวารก็ต้องบอกว่ายัง ไม่ใช่ช่วงที่ดีอะไรนักนะคะ อืม ต้องพยายามกันต่อไปนะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ คือเกตกับมฤตยูอยู่ในเรือนอริระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยโรคเก่าที่กำเริบขึ้นมานะ วันที่ สิบสาม นะ และช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ย ให้ ระมัดระวัง อืม คือ ลักษณะดาวอะ ดาวเกตกับดาวมฤตยูอยู่ด้วยกันเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องของแบบการคิดการเครียด บางคนเครียดเรื่องปัญหาหนี้สิน บางคนเครียดเรื่องเล็กๆกลายเป็นปัญหาเรื่องใหญ่ มฤตยูกับเกตเป็นเรื่องของอารมณ์ล้วนๆค่ะ คิดมากคิดเยอะนอนไม่หลับอะไรแบบนี้นะคะ สุดท้ายจะเรื่องของความสัมพันธ์ นะ ดาวประจำตัวของเราเป็นประก่อนและเป็นอุจจาวิราช บางทีเราจะสูรู้สึกเหนื่อยใจน้อยใจอยากให้เขาอธิบายอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแอดว่าความเป็นประและอุจจาวิราชต้องหาทางด้วยตัวเอง เรียนรู้จัดระเบียบจิตใจนะคะ ให้ดีแล้วคุณจะฟื้นฟูพลังใจด้วยตัวของคุณเองได้โดยไม่ต้องไปผูกติดกับอีกคนนึง ซึ่งบางทีเขาก็อาจจะทำหน้าที่การงานหรือทำหน้าที่ของตัวเองดีแล้วเพียงแต่ว่าขาดตกบกพร่องในเรื่องของชีวิตคู่นะคะ อ่า แอดก็เพิ่งอ่านข่าวเนี่ยอะไรนะคะ แฟนคุณแจ็คนะ คุณแจ็คทำงานตลอดเวลาจนกระทั่งแบบแฟนขอหย่า ทีนี้ก็จะมีคนคอมเมนต์ว่า เอาแล้วถ้าเกิดว่าแฟนเป็นทหารไปทำงานอยู่แบบชายแดนอะไรอย่างเงี้ยล่ะ เนี่ยเขายังทำงานสร้างครอบครัวอะไร คือมันแล้วแต่มุมมองของคน แต่สิ่งที่แอดจะบอกเจ้าตาก็คือว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นชีวิตคู่ และถ้าเกิดเขากำลังทำเพื่อชีวิตคู่ของเรา คุณต้องเป็นกองหนุน เป็นทุนเสริม เป็นลมใต้ปีกให้อีกฝ่ายหนึ่ง เพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยแข็งแกร่ง แล้วในวันที่อารมณ์ดีๆอาจจะต้องมาบอกกันว่า เออ เธอไม่มีเวลาให้ฉันเลยนะเออ เพราะว่าช่วงระยะเวลานี้ด้วยดาวลักษณะแบบเนี้ย ชาวลัคนาราศีธนูเก่งกล้าสามารถอะไรสารพัด แต่กับคู่ครองอ่ะ อาจจะรู้สึกน้อยใจง่าย นะคะ ไม่มีพลังอยากให้เขาสนใจ อันนี้มันเป็นไปได้นะคะ มันเป็นไปได้ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับชาวลัคนาราศีธนู คือจริงๆแล้วแค่เปลี่ยนวิธีคิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะ อืม เพราะต่างๆนานาที่แอดทำนายให้มาตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ย ลัคนาราศีธนูพุ่งมากนะคะ พุ่งมาก ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องที่แอดทำนายในด้านดี ขอให้พุ่ง ขอให้รุ่ง ขอให้ไปให้สุด ในเรื่องที่ต้องระวังตั้งรับเนี่ยขอให้แก้ไขได้ หรือไม่พบไม่เจอเลยก็ยิ่งดีนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ขอบพระคุณในการสมัครสมาชิกช่องนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการกดถูกใจติดตามแชร์ และส่ง Super Thanks ให้แอดมินนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ